สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับ มาใหม่กันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นั่นเองนะครับผมตัว เอส พี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรถทะเบียนปีหกสามนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน ในทุกช่องทางที่ได้รับชมนะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้ บอกเลยสวยสดจริงๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า นะครับเป็นรถ ไร่นะครับ มีการเชื่อมเสริมด้านหน้ามานะครับกันกิ่งไม้เนาะ เนี่ยอันนี้จากเจ้าของเดิมนะปากใบมีดด้านหน้ามีรอยถลอกนะครับ ผ่านการใช้งานมา ชั่วโมงงานน้อยมากครับคันนี้ ไปดูกัน เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสองชั่วโมงครับใช้งานน้อยมากเลย อ่ะมาดูหลังเบาะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเองครับ ระบบทำงานได้ปกติหมดนะครับท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับลูกค้านี่สีสันเดิมๆนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับชุดคานล้อหน้านะครับลูกหมากก็เดิม คันนี้นะครับมีกาดมาด้วยนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมกาด เครื่องยนต์ เดิมอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆยางสวยๆสี่เส้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับตาช้าง ชั่วโมงร้อยแปดสิบกว่านะครับนี่ครับกองไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับยังไม่ถึงสี่ร้อยชั่วโมงเนาะนี่สี่ร้อยชั่วโมงการทำงานถึงจะได้เปลี่ยนนะครับ สี่ร้อยชั่วโมงแรก เป็นรถยึดนะครับผมสภาพเลยสดอย่างนี้เลยด้านล้อ ล้อหลังนะครับอ่า ไม่มีการถอดอยู่แล้วนะครับไม่มีซีลรั่วนะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่าคอควายห้าห้าสี่หกจังหวัดตากนะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ ปีหกสามนะครับคันนี้ อุปกรณ์สองชิ้นใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับรถปีหกสามเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับมาดูรถต่อรองได้ ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ อุปกรณ์เบดัน นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็มาชมรถได้ที่ร้านตลาดร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สาขาหนึ่งนะครับ หรือไม่จะไปดูที่สาขาสองก็ได้นะครับบ้านท่าค้อ ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขาสามบ้านท่าค้อตำบลวังบัวเหมือนกัน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ